พัฒนางานบริการไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องทำด้วยใจรักที่จะเห็นผู้ใช้บริการมีความสุขเมื่อมารับบริการ ศูนย์อพยพบ้านเขาล้าน หรือปัจจุบันคือศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทย เขาล้านจังหวัดตราด ในอดีตอาจเคยได้ชื่อว่าเป็นพื้นที่สำหรับผู้อพยพลี้ภัยสงครามจากประเทศเพื่อนบ้านมาอยู่อาศัย ปัจจุบันระยะเวลาผ่านมานานถึง สี่ ทศวรรษแล้ว ที่แห่งนี้ถูกพัฒนาปรับปรุงให้เป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ ทั้งในเรื่องประวัติศาสตร์ ด้านมนุษยธรรม เป็นสถานที่สำหรับให้นักเรียน นิสิต นักศึกษา ได้มาเข้าค่ายพักแรม เพื่อทำกิจกรรม และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ที่สวยงาม เปิดต้อนรับผู้มาเยือนตลอดเวลาเมื่อมีผู้มาใช้บริการ การพัฒนาปรับปรุงทั้งในส่วนที่เป็นสถานที่ บุคลากร การบริหารจัดการต่างๆ จึงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังจะเห็นได้จากโครงการในพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า โครงการบึงเขาล้าน ที่กำลังปรับปรุงให้เกิดความสวยงาม และกำลังกลายเป็นสถานที่ออกกำลังกายของประชาชนและนักท่องเที่ยวผู้มาเยือน
สำหรับบึงเขาล้านนี่ก็เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งช่วงที่มีผู้อพยพอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่สมเด็จองค์สภานายิกาสภากาชาดไทยได้เสด็จพระราชดำเนิน ทรงเยี่ยม และพระราชทานความช่วยเหลือผู้อพยพ ผู้อพยพจำนวนนับแสนที่อยู่ที่นี่ขาดแหล่งน้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าทรงทราบว่าผู้อพยพขาดแหล่งน้ำจึงได้พระราชทานโครงการพระราชดำริให้ชลประทานทำกะทำฝายปิดกั้นเพื่อให้น้ำมีเพียงพอสำหรับที่จะช่วยเหลือผู้อพยพ
เมื่อผู้อพยพได้ย้ายถิ่นฐานไปยังประเทศที่สามเป็นที่เรียบร้อย ภายหลังการปรับปรุงพัฒนาเป็นศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยแล้ว บึงเขาล้าน ซึ่งยังคงน่าจะทำประโยชน์ได้มากกว่าการเป็นบึงน้ำธรรมดา จึงถูกนำเข้าสู่แผนแม่บท เพื่อปรับปรุงขุดลอกบึงน้ำให้มีน้ำเพิ่มขึ้น ด้วยการสนับสนุนของกรมชลประทาน สำหรับใช้ภายในศูนย์ราชการุณและช่วยเหลือชาวสวนผลไม้ที่มีพื้นที่ใกล้เคียง ได้อาศัยน้ำทำการเกษตรในยามฤดูแล้ง ส่วนดินที่ขุดมาได้ก็นำไปถมเป็นถนนรอบบึง ขยายให้กว้างออกไป เพื่อเตรียมปรับทัศนียภาพให้กลายเป็นถนนที่ได้มาตรฐานสำหรับให้ประชาชน นักท่องเที่ยว ได้เดินออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ และในอนาคตอาจจะทำเป็นลู่สำหรับปั่นจักรยานอีกด้วย ถัดมาใกล้ๆกันกับบึงเขาล้าน มีสวนผลไม้ประจำภาคตะวันออก ซึ่งกำลังจะเป็นอีกหนึ่งงานบริการที่ศูนย์ราชการุณ หมายมั่นว่าในอนาคตเมื่อมีนักท่องเที่ยวมาเยือนหรือเข้าพัก นอกจากจะได้เดินออกกำลังกาย หรือปั่นจักรยานแล้ว ยังสามารถเข้ามาแวะชมสวนผลไม้หลากหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง สละ กระท้อน มะม่วง กล้วยแก้วมังกร และอีกมากมาย ซึ่งหากปีไหนที่ผลไม้ออกผลมากๆ ก็ยังสามารถจำหน่ายหารายได้ให้กับศูนย์ราชการุณ ลดการของงบประมาณจากสภากาชาดไทยได้อีกทางหนึ่ง
สวนนี้เกิดขึ้นโดยดำริของท่านแผนวรรณเมธีท่านเลขาธิการสภากาชาดไทยท่านมาเยี่ยมที่ศูนย์ราชการุณย์และท่านก็บอกว่าพื้นที่ที่ศูนย์เนี่ยถ้าสามารถทำสวนผลไม้ประจำภาคตะวันออกเพื่อเป็นแหล่งศึกษาของเยาวชนได้ก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งผมจึงได้เริ่มโครงการขึ้นมาโดยได้รับการสนับสนุนสโมสรไลออนตราดร่วมกับไลออนขลุงของจังหวัดจันทบุรีสนับสนุนพันธุ์กล้าไม้ให้สามร้อยกว่าต้นเราไม่ได้ปลูกเพื่อจะจำหน่ายเรากำลังทำการพัฒนาซึ่งท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เข้ามาเยี่ยมที่นี่และท่านก็บอกว่าที่จริงแล้วเรามีสวนอย่างนี้น่าจะมีแนวทางที่จะหารายได้มาเข้าศูนย์เพื่อเป็นการสนับสนุนสภากาชาดไม่ให้ศูนย์ต้องไปขอเงินสภากาชาดทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งเราอาจจะจัดทำได้ถ้าเรามีผลไม้มากพอ
นอกจากสวนผลไม้แล้ว ศูนย์ราชการุณยังมีสวนไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด สวนสมุนไพรแก้โรคต่างๆ ยี่สิบ กลุ่มโรค สวนไม้ในพุทธประวัติ สิบแปด ชนิด และสวนป่าชายเลน ซึ่งแต่ละสวนจะมีป้ายชื่อต้นไม้ติด คิว อาร์ Code เพื่อให้ผู้มาศึกษาสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูประวัติ ความสำคัญและประโยชน์ของต้นไม้เหล่านั้นได้ด้วย โดยเฉพาะสวนป่าชายเลน ในอนาคตอันใกล้ กำลังจะมีการพัฒนาให้มีสะพานไม้ เพื่อสะดวกในการเดินเข้าไปชม ศึกษาธรรมชาติอย่างใกล้ชิด รายละเอียดจะเป็นอย่างไร จะได้เดินชมหิ่งห้อยในสวนป่าชายเลนเมื่อไหร่ โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ